พวกเราต้องช่วยกันนะช่วยกัน ฟังธรรมะแล้วก็ค่อยๆสังเกตลงในกายในใจตัวเอง ช่วยตัวเองก่อนนะต่อไปก็จะได้ช่วยคนรอบๆตัวเรา ในภาพรวมก็จะช่วยสังคมให้มันร่มเย็น อย่างน้อยสังคมนี้ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟยังมีจุดที่เย็นๆเหลืออยู่สักจุดสองจุดเล็กๆก็ยังดีนะ อยู่ในบ้านเราอะนะ ค่อยฝึกไป ชาวพุทธทุกวันนี้ร่อยหรอสุดขีดแล้วนะ ศาสนาพุทธตกอยู่ในอันตรายที่น่ากลัวที่สุดแล้ว ศาสนาพุทธแท้ๆที่สืบทอดจากคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างเถรวาทเหลือนิดเดียวละ เหลืออยู่ไม่กี่ประเทศเหลือในเมืองไทยในลังกาในพม่าอะไรเงี้ยนะ ในเมืองไทยจริงๆศาสนาพุทธแทบจะเรียกว่าศูนย์ไปแล้วหรือเกือบเกือบจะศูนย์ไปแล้ว นะเราอย่าภูมิใจว่ามีชาวพุทธ90 กว่าเปอร์เซ็นต์ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นคนไม่มีศาสนาต่างหากนะ อะไรก็ได้ขอให้รวยก็แล้วกันใช่ไหมนะ พร้อมจะนับถืออะไรก็ได้เอาอะไรมาห้อยก็ได้นะ ไหว้มันหมดแหละหมูหมากาไก่วัวสามขาก็ไหว้ใช่ไหม อะไรอะไรเกิดขึ้นมาเราก็นับถือหมดเทวดงเทวดา มนุษย์สร้างเทวดาแล้วมนุษย์ก็กลัวเทวดาแล้วมนุษย์ก็ไปไหว้เทวดานะ เราขายพระพุทธเจ้าได้นะ ขอให้รวยก็แล้วกันเนี่ย เพราะฉะนั้นจริงๆเราไม่ใช่ชาวพุทธคนส่วนมากไม่ใช่ชาวพุทธพวกเรานี่ชาวพุทธนะเพราะพวกเราศึกษาธรรมะ ถ้าคนไหนไม่ได้ศึกษาธรรมะไม่ใช่ชาวพุทธหรอก นะเป็นแต่พุทธแต่ชื่อเป็นพุทธในทะเบียนบ้านหรือในบัตรประชาชนไม่ใช่พุทธตัวจริง พุทธตัวจริงมีนับตัวได้เลย นับจำนวนได้เลย มีไม่เท่าไหร่หรอกนะหลวงพ่อกะว่าคงมีระดับหลักหมื่นเท่านั้นมั้ง คือพุทธที่ต้องศึกษาธรรมะนะ ถ้าเป็นพุทธเฉยๆพุทธตามบรรพบุรุษอะไรเงี้ยมันไม่ใช่หรอก นะทุกวันนี้สติปัญญาของคนตกต่ำลงเรื่อยๆ อย่างในสมัยโบราณคนนับถือเทวดานับถือเทพใช่ไหม พอเกิดพระพุทธเจ้าขึ้นมาคนไม่ได้นับถือเทวดา คนนับถือธรรมะ ธรรมะคืออะไรธรรมะคือความจริง คนยอมรับความจริงนะดำรงชีวิตสอดคล้องกับความเป็นจริงแล้วก็ไม่ทุกข์ไม่ใช่ให้คนอื่นช่วยนะ คนเรารู้เลยว่าเราช่วยตัวเองได้นะเราต้องพึ่งตัวเองเราทำอะไรเราก็ต้องได้รับผลอย่างนั้นนะเนี่ยมนุษย์พอเปลี่ยนจากเชื่อเทวดาเชื่อเทพเจ้ามาเชื่อในธรรมะ มนุษย์ก็จะไม่เชื่อเรื่อง พรหมลิขิตหรือใครมาบงการเราจะเชื่อกรรม นะกรรมคือการกระทำของเราเองกำหนดชีวิตของเราเองนะเนี่ยถ้าเราทำกรรมฐานนะรู้สึกกายรู้สึกใจเราจะรู้เลยชีวิตเราเปลี่ยนจริงๆนะ มันเปลี่ยนจริงๆเราทำกรรมชั่วเราก็เดือดร้อนจริงๆงั้นมนุษย์มีที่พัฒนาแล้วนะพัฒนาทางสติปัญญาแล้วก็ไม่เชื่อเรื่องอำนาจภายนอกนะแต่ยอมรับเรื่องกรรมและผลของกรรมซึ่งเราทำเอง นะ แล้วมนุษย์ถ้าจะอยากให้มีสติปัญญามากขึ้นก็ต้องศึกษาธรรมะเรียกว่าไตรสิกขา ศึกษาเรื่องศีลศึกษาเรื่องจิตศึกษาเรื่องการเจริญปัญญา นะเมื่อศึกษาแจ่มแจ้งแล้วจิตใจก็ไม่ยึดถืออะไรจิตใจดำรงชีวิตสอดคล้องอยู่กับธรรมะล้วนๆเลยคราวนี้ จิตกับธรรมะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะไม่แยกจากกันเลย เนี่ยมีความสุขล้วนๆนี่เป็นพัฒนาการที่สูงที่สุดแล้วที่มนุษย์เคยมีมา แต่พวกเราเคยมีสิ่งเหล่านี้เรากำลังสูญเสียไปนะ อย่างเราเคยมีพระพุทธเจ้าต่อมาเราก็ลดลงมาเหลือพระพุทธรูปเนี่ยท่านพุทธทาสท่านเคยพูดไว้นานแล้ว แล้วท่านถ่ายไว้ด้วยต่อไปไม่ใช่พระพุทธรูปต่อไปจะไปนับถือรูปเจวิตต่างๆนะซึ่งไม่ใช่อะไรศาสนาพุทธเลยนะ เนี่ยสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาแล้วทั้งสิ้นนะแล้วก็จะเกิดต่อไปอีกหน้าที่ของเราทุกคนทุกคนมีความสำคัญนะต่อสำคัญต่อตัวเองสำคัญต่อครอบครัวสำคัญต่อสังคมที่แวดล้อมอยู่และสำคัญที่จะสืบทอดศาสนาต่อไปอีกนะให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานได้มีโอกาสฟังธรรมะเหมือนที่พวกเรามีโอกาส เพราะฉะนั้นเราต้องรักษาธรรมะวิธีรักษาธรรมะที่ดีที่สุดคือการศึกษาธรรมะจนธรรมะเข้าไปสู่ใจของเรา ธรรมะที่ต้องศึกษาให้รู้เรื่องคือเรื่องของวิปัสสนากรรมฐาน เรื่องสมถกรรมฐานเป็นของง่ายถึงไม่มีพระพุทธเจ้าก็มีสมถกรรมฐานนะ มันต้องฟังเรื่องวิปัสสนาก็คือการที่เรามีสติรู้เนื้อรู้ตัวขึ้นมาแล้วคอยรู้กายอย่างที่มันเป็นรู้จิตใจอย่างที่มันเป็นรู้มากเข้ามากเข้านะจนเห็นผลของการปฏิบัติ เมื่อเราเห็นผลแล้วเนี่ยเราจะเชื่อมั่นศรัทธาในศาสนาพุทธอย่างแน่นแฟ้นเชื่อในพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์อย่างแน่นแฟ้น เพราะฉะนั้นคนที่จะเชื่ออย่างแน่นแฟ้นคือคนที่เห็นผลของการปฏิบัติแล้วคือพระโสดาบันขึ้นไป นะเพราะฉะนั้นพวกเราอย่าประมาทนะศรัทธาของพวกเราส่วนใหญ่ซึ่งเป็นปุถุชนเนี่ยเป็นศรัทธาที่ยังกลับกรอกได้ นะตอนนี้นับถือพุทธนะอีกหน่อยอาจจะไม่นับถือก็ยังได้นะ เพราะฉะนั้นต้องภาคเพียรศึกษาลงมาในกายในใจนี่ถ้าศึกษาจนเริ่มเห็นผลแล้วนะให้เอาไปตัดคอซะก็บอกให้บอกว่าพระพุทธเจ้าโกหกเนี่ย ยังไงก็ไม่ยอมนะเพราะว่ารู้แล้วว่าเป็นไปไม่ได้พระพุทธเจ้าไม่ได้โกหกธรรมะที่ท่านสอนเป็นของจริงล้วนๆปฏิบัติแล้วพ้นทุกข์จริงๆเห็นได้ด้วยตัวเองจริงๆ